สรุปแล้วมิเชลฟ้าจรดทรายคือใครณเดชน์คอนเฟิร์มเองเป็นไปตามคาดสำหรับบทบาทของมิเชล นางเอกจากฟ้าจรดทรายในภาคละครเวที ที่เตรียมมาประกบคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งณเดชน์คุกิมิยะที่จะรับบทพันเอกชารีฟอัลฟารัต พระเอกของเรื่อง ซึ่งมีการคาดเดาว่าคนที่จะมารับบทนี้ก็คือ แก้มกุลกรพัฒน์ สาวเก่งที่หลายคนคุ้นหน้ากับผลงานละครเวทีหลายเรื่อง อาทิ พิศวาสเดอะมิวสิคัล สี่แผ่นดิน เดอะมิวสิคัล มิสไซง่อนเดอะมิวสิคัล เลือดขัตติยาเดอะมิวสิคัลและอื่นๆ ซึ่งงานนี้ณเดชน์ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองว่านางเอกของเรื่องก็คือ แก้มกุลกรพัฒน์ ทั้งยังยอมรับว่ารู้สึกเกรงแต่เคยได้มีโอกาสเจอตัวสาวแก้มในตอนถ่ายโปสเตอร์โปรโมท ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็ดูเข้ากันได้ดีแต่เจ้าตัวก็ต้องฟิตซ้อมให้เต็มที่ เพราะอยากจะทำผลงานละครเวทีครั้งนี้ให้ออกมาดีที่สุด